เนี่ยทุกคนกำมือกำมาอยู่ห้องอ่ะไอ้บ้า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 ไอ้บ เฮ้ยมันลงไหมขึ้นสามเท่าขึ้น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  เดินวันนี้ือเ่อตัวที่หนื่ออะรนองเดนเป็นแรงแล้วดนที่ตัวไปได้ยาวทั้งหมเออไอ้โดไอ้โดไอ้โดนไอโดนไอ้โดนไอ้ไอ้น